สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตอบปัญหากับลายมือของผู้หญิงอายุ สี่สิบ ปีนะครับ คำถามที่ถามก็มี เจ็ด คำถามแล้วก็คือจะได้เปลี่ยนงานบ้างไหม ถ้าลงทุนทำธุรกิจจะไปรอดไหม แล้วก็จะรวยไหม จะมีแฟนไหม ปีนี้จะได้ไปต่างประเทศไหม อนาคตจะเป็นโรคเบาหวานมะเร็งไหม จะมีโอกาสได้แฟนต่างชาติไหม อ่ะ เรามาดูกันนะครับ คำถามแรกก็คือจะได้เปลี่ยนงานบ้างไหม อ่า ในจุดนี้นะครับ มาดูกันก่อนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาอายุ สี่สิบ ปีนะ สี่สิบ ปีก็คือช่วงนี้ ครับ สี่สิบ ปี อันนี้ก็ สี่สิบ ปี อ่า ถามว่าจะเปลี่ยนแปลงย้ายงานไหมนะครับ มาดูกัน เรื่องของเปลี่ยนแปลงที่ทำงานหรือว่างานที่ทำนะครับ เราจะดูที่เส้นวาสนาเป็นหลักนะ จะเห็นนะครับ หลังจาก สี่สิบ ไป เส้นวาสนาก็ยังมีโอกาสขึ้นอยู่นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีการย้ายด้วยนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นถามว่าเปลี่ยนไหม มีโอกาสครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดนี้ จุดนี้ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงที่ทำงานหรือว่างานที่ทำได้เช่นกันนะครับ อ่า โอเค ก็ตอบนะครับว่าเปลี่ยนได้นะครับ อันเนื่องมาจากเส้นวาสนานะ ที่มีโอกาสเปลี่ยนจุดตั้งอยู่เนี่ย มีโอกาสเปลี่ยนงานได้นะครับ คำถามที่สองนะครับ ก็คือ ถ้าลงทุนทำธุรกิจจะไปรอดไหม อ่า สำหรับเรื่องการลงทุนทำธุรกิจนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าถามว่าไปรอดไม่รอดนะ มันต้องดูที่เส้นวาสนาเนาะ ถ้ามองเลยนะครับ อย่างที่บอก สี่สิบ ไปแล้วนะ เรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ อ่า แต่ว่านะ มันก็ยังมีจุดที่ต้องระวังนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้บอกถึงว่าอะไร การใช้จ่าย การมีรายได้เนี่ย มันต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ อันตรงนี้ต้องบริหารจัดการให้ดี รวมไปถึงสิ่งที่ตั้งหวังตั้งใจไว้นะ มักจะไปไม่ถึง จุดนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ก็คือถามว่า ทำธุรกิจจะไปรอดไหม ถ้ามองตามจุดนี้นะครับ เส้นวาสนาเนี่ยก็บอกว่าไปได้ มีรายได้สร้างรายได้ได้นะ แต่ว่า ไม่ได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ เพราะว่ามันไม่สมหวังกับที่ตั้งใจรวมไปถึงมีเหตุที่ต้องใช้จ่ายเยอะนะ มันไม่สมบูรณ์ แล้วก็ กลับไปมองที่พื้นฐานนะครับ สำหรับพื้นฐานในมือนี้เองนะ เรื่องของกระบวนการคิดตัดสินใจนะครับ ก็ต้องบอกว่า ความคิดเนี่ยจะเป็นคนที่คิดอะไรรวดเร็วทันใจนะตัดสินใจเร็ว แล้วก็ จะส่งผลนะครับให้เรื่องของรายละเอียดความใส่ใจต่างๆเนี่ยมันลดลงไปนะจุดนี้คือจุดแรกจุดที่สองคือเส้นใจนะครับ ที่บ่งบอกว่าเจ้าของมือเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ละเอียดแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้รับผิดชอบมากนักเพราะฉะนั้นถ้าจะทำธุรกิจจริงๆเนี่ย แล้วคิดว่าจะเอาเงินไปลงทุนให้คนอื่นทำแทนนะครับบอกเลยนะครับถ้าถ้าคิดแบบนี้นะ ตัวนี้นะครับเส้นอาทิตย์ตกช่องเสียหายตรงนี้บอกเลยว่าห้ามทำนะครับโอกาสที่จะเสียหาย มีสูงแต่ถ้าเกิดไปทำเองนะก็ต้องบอกว่า ยังมีปัญหาต้องแก้ต้องปรับเยอะนะครับอ่าสำหรับเรื่อง เรื่องความคิดการตัดสินใจกับเรื่องความรับผิดชอบความเอาใจใส่นะครับรวมไปถึงเนินในมือนะครับถ้าสังเกตนะ เนินพุธเนี่ยเป็นเรื่องการเจรจาค้าขายเนาะอันนี้ก็ไม่ได้สมบูรณ์เด่นนะครับแค่พอใช้ ตัวของโอกาสนะครับโอกาสในเส้นอาทิตย์หรือเนินอาทิตย์เนี่ย ก็ยุบลงไปอยู่ตรงนี้ ก็ถือว่าพอได้นะ แต่ว่าตัวนี้นะครับเนินเสาร์ ยุบลงไปเลยตรงนี้ บอกได้ว่า เป็นคนที่ ไม่ค่อยใส่ใจนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของรายละเอียดความรอบคอบต่างๆตรงนี้ก็ถือว่ามีปัญหาแล้ว ถ้าเกิดจะลงทุนเองนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือ ไปร่วมลงทุนหุ้นนะครับลงทุนร่วมหุ้นให้คนอื่นทำบริหารเนี่ยตรงนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ แล้วก็ถ้าจะเป็นคนบริหารจัดการลงทุนทำธุรกิจเองนะ ก็ต้องบอกว่า ต้องคิดให้รอบคอบมากขึ้นต้องเอาใจใส่ตามติดในเนื้องานแล้วก็ติดตามทุกปัญหานะครับตั้งแต่เริ่มต้นมีวิธีการกรรมวิธียังไงจะไปยังไงต่อ จนไปถึงโอกาสที่เกิดความเสียหายมีอะไรบ้างป้องกันไว้หรือยังอ่าตรงจุดเนี้ยเจ้าของมือต้องแก้ไขปรับปรุงเยอะ แล้วก็เรื่องของความขยันนะครับที่ต้องเพิ่มเข้ามาอีกความขยันความอดทนแล้วก็ ความรอบคอบความใส่ใจอ่าจุดนี้ที่ต้องเพิ่มนะครับ แล้วก็ เรื่องของการนี่นะนำเสนอ present ค้าขายเนี่ยอันนี้ก็ต้องปรับปรุงเพิ่มนะเรียกได้ว่าถ้ามือนี้จะทำธุรกิจเองนะก็ต้องปรับปรุงหลายจุดเนาะ ถามว่ารอดไหมก็ทำได้แค่พอมีรายได้นะแค่พอมีแต่ว่าจะเอาแบบร่ำรวยตรงเนี้ย บอกเลยนะครับว่ายาก โอเคต่อไปนะก็คือ จะรวยไหมอืม คำถามจะรวยไหมนะครับก็ต้องดูว่า พื้นฐานเป็นอย่างไรเส้นวาสนาโอเคอยู่ในเกณฑ์พอใช้นะ เส้นอาทิตย์ก็ไม่ได้สนับสนุนเส้นพุธก็ไม่ได้สนับสนุนเต็มที่นะก็ถือว่ามีเงินกินใช้ไม่ลำบากนะครับ แล้วก็ตัวของพื้นฐานมือเองนะ เนินเสายุบเนินอาทิตย์ยุบจุดนี้ก็บอกว่ามันมันรวยไม่ได้อะรวยได้ไม่เต็มที่นะ เต็มที่ก็คือมีกินมีใช้ไม่ลำบากนะครับอยู่ในระดับกลางๆเนาะ โอเค ต่อไปนะครับก็คือ จะมีแฟนไหมอ่า สำหรับเรื่องของแฟนนะเรามาดูกัน อันดับแรกเลยไปดูก่อนเรื่องของเส้นใจนะเส้นใจในมือนี้มีจุดนะครับที่ต้องปรับปรุงแก้ไขนะก็เรื่องของจิตใจของเจ้าของมือเองนะ ที่จะมองได้ว่านะเป็นคนที่ไม่ใส่ใจไม่ใส่ใจใครนะความรับผิดชอบอาจจะน้อยค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเองนะ แล้วก็ตัวของเส้นเรื่องคู่นะครับเนี่ย ก็มีเส้นลักษณะนี้แล้วก็มีเกาะเล็กๆนะครับแล้วก็มีเส้นตกลงมาตรงนี้นะครับเชื่อมต่อกันขึ้นมาตรงนี้ บอกถึงว่าถ้ามีคู่นะครับคู่ก็ไม่สมบูรณ์นะถ้ามีแล้วก็ต้องจากไปก็ต้องเลิกล้างกันไปหรือว่ามีเหตุให้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน หนึ่งนะครับสอง ถ้ามีคู่จริงๆคู่จะเป็นอย่างไรนะครับก็คือจุดนี้คู่ก็บอกว่ามันไม่ค่อยโอเคหรอกมันสามารถอยู่ด้วยกันได้แต่ก็ไม่ได้มีความสุขเต็มร้อยนะ อ่า อาจจะต้องเหนื่อยต้องสร้างหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรทำให้ชีวิตมันวุ่นวาย แล้วก็ตัวของเส้นคู่นะครับ สังเกตนะครับตัวของเส้นคู่เนี่ยในวัยต้นวัยเด็กเนี่ยก็มีโอกาสอยู่นะครับ แต่พอผ่านพ้นมาสักช่วงอายุ อ่า นี่คือช่วงอายุสี่สิบครับปัจจุบัน จะเห็นนะครับว่านี้คือเส้นชีวิตเส้นแรกนะมือนี้มีเส้นชีวิตสองเส้น เนี่ยครับมาเกือบถึงเส้นแรกนะแต่ไม่ถึงเส้นที่สองแบบนี้ โอกาสนะครับที่จะมีคนเข้ามาเองนะแบบอยู่เฉยๆใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแล้วจะมีคนเข้ามา สร้างความสัมพันธ์เป็นแฟนเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดอยากมีจริงๆก็บอกเลยว่าต้องไปจีบไปสร้างโอกาสเองนะ แล้วก็ ข้ามช็อตไปนิดนึงข้ามไปเลยว่ามีโอกาสแฟนต่างชาติไหมอ่า ตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าคุณสร้างโอกาสให้ตัวเองมันก็มีแต่ว่า สภาวะจริงๆนะครับคุณก็ต้องยอมรับก่อนว่าคุณอาจจะมีแฟนไม่หล่อนะไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ตามที่ตั้งต้องการนะหนึ่ง สองคุณอาจจะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดนะ มีเหตุให้อยู่ไกลกันหรือว่า อาจจะต้องเลิกล้างกันอันนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ ยกเว้นว่าคุณไปจีบเขาไป ตกลงปรงใจอยู่ด้วยกันแล้วคุณตามใจเขาตลอดคุณเป็นสายเปย์อะไรพวกเนี้ย แม้ว่าเขาจะดีไม่ดียังไงคุณก็ตามใจเขาตลอดอันนั้นน่ะคือคุณเป็นฝ่ายต้องคนคุณจะทำได้ไหม อ่าอันนี้ก็คือลายมือบอกเนาะ โดยสรุปรวมนะครับก็คือ ถามว่ามีแฟนได้ไหมถ้ารอให้เขาเข้ามาเองนะครับไม่มี แต่ถ้าวิ่งไปหามีโอกาสนะครับ รวมไปถึงเรื่องคนต่างชาติด้วยเช่นกัน แต่ว่าบอกก่อนนะครับว่าเรื่องของคู่ในมือนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยจะดีนัก ต่อไปนะครับ ปีนี้จะได้ไปต่างประเทศไหมอ่า สำหรับปีนี้จะได้ไปต่างประเทศหรือเปล่า ก็ดูที่จุดอายุ สี่สิบ นะครับ จุดอายุ สี่สิบ เนี่ย ก็มีนะครับ จังหวะเส้นที่เข้ามาสัมพันธ์กับเส้นเดินทางอยู่ มันก็มีโอกาสมีเกณฑ์นะครับ ถ้าคิดจะไปนะ คิดจะเดินทางไป คุณก็สามารถไปได้นะครับ ก็เรียกว่ามีโอกาส คำถามต่อไป อนาคตจะเป็นโรคเบาหวานมะเร็งไหมอ่า สำหรับคำถามนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า ตัวของลายมือนะ ไม่ได้บอกชัดเจน จริงๆว่าจะเป็นเบาหวานเป็นมะเร็งหรือเปล่า แต่ว่านะครับ ในส่วนของร่างกายที่ไม่ปกตินะครับ ลายมือก็ได้บอกไว้นะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของข้อบ่าไหล่อ่า หน้าอกท้อง อวัยวะเพศลงมาจนถึงเข่าขาแขนอ่าเข่าขาหน้าแข้งพวกนี้ก็มีโอกาสนะครับ ที่จะไม่สมบูรณ์หรือว่าเกิดความผิดปกติขึ้น ซึ่งคำว่าผิดปกติตรงนี้มันก็มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งก็ได้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้น ถามว่ามีโอกาสไหมขอตอบว่ามีโอกาสเกิดความผิดปกติขึ้นกับร่างกายนะ แต่ว่าจะเป็นเบาหวานหรือมะเร็งอันนี้ตอบไม่ได้ ทางแก้ไขที่ดีที่สุดนะครับ ก็หมั่นเช็คทุกทุกปีเนาะ ถ้าเกิดมีอะไรพบเจออะไรเนี่ย มันจะได้แก้ไขได้แต่เนิ่นๆ โอเคนะครับ ไปดูคำถามต่อไป อ่าหมดแล้ว สำหรับมือนี้นะก็จะจบแล้วนะครับ ก็คือมือของผู้หญิงอายุ สี่สิบ ปีกับการตอบคำถามฟันธงชัวร์ๆเลยว่า จะเป็นอะไรยังไงโดยใช้หลักการพยากรณ์ลายมือนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ รวมไปถึง ใครที่มีคำถามสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะ อยากจะมามีส่วนร่วมกับเรานะครับ ทางช่อง Nurse and Navy ของเราเนี่ยจะมีการไลฟ์สดทุกเดือนนะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเราจะแจ้งเตือนก่อนไลฟ์สดนะว่าช่วงไหนเวลาไหน ถ้าเกิดใครสะดวกก็มาร่วมสนุกพูดคุย หรือว่าใครมีปัญหาอยากปรึกษาอะไรก็มาพูดคุยกันได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ